ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะพวกผมครับเฮียหมีที่รักทุกคนนะเออมาช่องนี้ช่องใหม่เฮียหมีฝากกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะมาในช่วงเวลาของ Lucky Time เป็นไงบ้างเพื่อนบล็อกโอ้โหดูสมาชิกในกลุ่มกันก่อนใช่ไหม โอ้ยเฮียบังหน้าบังหน้าไหมไม่บังนะโอเคในกลุ่มสมาชิกเป็นเฮียริชสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนนะแจ้งเกมเข้ามามีเกม Lucky Neko ที่เรากำลังจะเล่นด้วยนะจ๊ะนะโอ้โหมีเกมสาวถ้ำด้วยนะเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อสาวถ้ำด้วยดีกว่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมเพื่อนโอ้โห ในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นในชั่วโมงเกมที่มันจะแตกดีแบบนี้ทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันเลยนะจ๊ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหมดเล่นตามนะครับนับมาไปกันเลยเพื่อนกับเกม Lucky Neko Go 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 มา ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตโตโตใช่ไหมยี่พาทุนมาหนึ่งร้อยจะไหวหรือเปล่าทุนหนึ่งร้อยจะไหวหรือเปล่าเพื่อน มา ทุนหนึ่งร้อยเราจัด bet สี่ดีกว่า จัด bet สี่ auto ไปก่อนเลยอันดับแรกเพื่อน มา ไม่ต้องรีบซื้อนะเพราะทุนเราไม่พอใช่ไหมเพื่อน ไอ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 มา อ๋อ โบะไม่โบะเพื่อน โอ้ยลูกเคได้อยู่มาขอต่อเนื่องมาเลย โอ้ย scatter เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องซื้อเลยตอนนี้ใช่ไหมรู้สึกว่ามันเข้าง่ายเหลือเกินเพื่อน love นะ มันเข้าดีเหลือเกินเพื่อน โอ้ยว่าไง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  โอ้โห ลูกเคได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิโบะคูณสิบไปแล้วเพื่อนโบะสี่สิบแปดก่อนเลยลูกเจว่ายังไงมันต้องอย่างนั้นดิเออ มันต้องอย่างนั้นดิเออใช่ไหม โอ้โหลูกเคได้อยู่โอ้โหดอกนี้เพื่อน love ลูกเอโอ้โหลูกเอไม่มาคูณสิบสองแล้วนะโบะเท่าไหร่สองร้อยสิบสองไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เขาฟรีดอกแรกก็โบบาแล้วอ่ะ เขาฟรีดอกดอกแรกก็โบบาแล้วอ่ะ อายได้อยู่ดอกนี้เออ โอ้โหขอซาลายมาแล้วอย่างนี้ขอ ลูกคิวมาไว้โบะมันต้องอย่างนั้นดิเออโอ้โหได้อยู่ใบพัดเพื่อน อายมันต้องอย่างนั้นดิเออโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะ เฮียโบบาดีว่ะรอบนี้โบบาดีจังเลยอ่ะ โอ้โหลูกเคได้อยู่ยี่คำนวณต่อเนื่องเลย โอ้โหลูกคิวไม่มา อ่าอย่างเงียบมันออกหน้ามาดีทุกคนนะแต่มันไม่โบ๊ะมาเท่าไหร่เลยอะ หืม โอ้โหดอกสุดท้ายไม่จ่ายไปแล้วนะมา มาลุยกันต่อแล้วกันนะเพื่อนเบ็ดสี่ลุยไปก่อน ขอหมุนมือดีกว่าขอหมุนเองดีกว่าคูณสี่ว่าไงเออ โบะได้อยู่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ว่ายังไงดอกนี้ หืม โอ้อย่างเงียบดิอย่างเงียบ อย่างเงียบแบบนี้ดิไม่เอาโอ้โหได้อยู่วายเชื่อมแบบนี้คูณสองมาดูไว้สิบหกไปก่อนเพื่อนเลิฟ คูณสองมาด้วยวายเชื่อมโบะคูณสี่ยี่สิบสี่เก้าสิบหกมา อุ้ยยี่มันแตกดี มันแตกดีเลยดูลูกคิวมาต่อเนื่องเลยโบะวายเชื่อมเพื่อนสาหร่ายเต็มแผงคูณสี่ภายเจ็ดสิบหก โอ้ดูดิ ยังไหลไม่หยุดยังไหลไม่หยุดยังไหลไม่หยุดเลยโบะสองร้อยสี่ยี่แตกนอก โอ้แตกนอกดีอ่ะ แตกนอกดีจังเลยอ่ะ โบะ ได้อยู่ลูกเคต่อเนื่องมา ได้อยู่ซูชิไป ขอลูกเอมันต้องอย่างนั้นดิ ลูกเจมาไหมลูกเจไม่มาลูกสิบมาแทนเพื่อน โอ้โห โอ้โห โบะได้อยู่นะต่อเนื่องมาไหมต่อเนื่องมาไหมเพื่อนไอ้ไอ้ โอ้โหได้อยู่นะ เราจัดเบ็ดสี่รัวๆเลยแล้วกันเพื่อนโบะอาย โอ้โหอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึ้นอย่ามึนในดงตีนใช่ไหมเพื่อนมา โบะโบะไหมโบะไหมเพื่อน โอ้โหยังเงียบ รอบนี้ขอซื้อแล้วกันนะขอซื้อที่เบ็ดสี่เลยแล้วกันไป ขอจัดเบ็ดเบ็ดสี่เลยนะเออ มา ได้อยู่แบบนี้แหละคูณหกไป แมวมาบ่อยหน่อยดิ แมวมาทีหน่อยดิ แมวมาทีทีหน่อย โอ้โหคูณแปดแล้วนะคูณแปดแล้วนะเพื่อน ว่ายังไงดอกนี้หนึ่งสองโอ้โหคูณสิบสองเพื่อนเลือกไป ได้อยู่ลูกเจแบบนี้ขอลูกเอช่องหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห ลูกเจได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิเออ โอ้โหโบะมาคูณสิบแปดเลิฟ อือหือว่ายังไงคูณยี่สิบไปคูณยี่สิบ นี่แต่ไม่จ่ายแต่ไม่จ่ายดูดิคูณยี่สิบหกแต่ไม่จ่ายไม่คำนวณอ่ะ มันไม่คำนวณดูดิยี่คูณยี่สิบแปดแล้วนะเพื่อน โอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิเออโอ้โหซื้อเบ็ดซื้อเบ็ดสี่จ่ายสามร้อยได้มาสิบแปด ได้มาสิบแปดบาท ไปเจอกันต่อเลยนะ โบ๊ะไหมโบ๊ะไหมเพื่อนโบ๊ะมา อย่างเงียบอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนเพื่อน love ได้อยู่ดอกนี้ว่าไง อือหมุนมือไม่ค่อยติดเลยว่ะหรือว่าต้อง auto หรือว่าต้อง auto เพื่อน โบ๊ะได้อยู่ลูกสิบแบบนี้นะขอต่อเนื่องเลยลูกเอได้อยู่ปั๊บไหมเออได้อยู่ลูกเจเพื่อนของงานไหล โอ้โหซูชิช่องหนึ่ง โอ้โหยังเงียบอยู่เลยยังเงียบอยู่เลยอ่ะ อือโอ้โห ได้อยู่ไอเชื่อมแบบนี้คูณสองโบ๊ะสิบเจ็ดคูณสองสามสิบห้าโอ้โหน่าไหลกำหนดโอ้โหซูชิเต็มแผงโบ๊ะสามร้อยยี่สิบแปด โอ้โหขาด scatter หนึ่งตัวซูชิเต็มแผงสามร้อยหกสิบสามดอกนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้โอ้โหสวยงามพระรามแปดเลยอ่ะ สวยงามพระรามแปดเลยนะขอซื้อที่ bet สี่เหมือนเดิมนะ เราจัด bet สี่รัวๆเลยแล้วกันนะ ไปฮะ อ๋อ ได้อยู่ว่าไง ว่าไงเพื่อน love อ่า โอ้โหอย่างเงียบอย่าแผ่วอย่าเบาคูณหกมา คูณแปดมาแล้วเพื่อน โอ้โหมาคูณโอ้โหมาแต่ตัวคูณ มาแต่ตัวคูณจริงๆเลยอืมดูดิดอกนี้ว่าไงคูณสิบสี่ขอลูกเอช่องหนึ่งแล้วกันโอ้โหดูดิ ดูมันออกมาดิเพื่อนลูกเจว่าไงเพื่อนมา ใบพัดไหมอืม เป็นคูณสิบแปดแล้วนะหมุนสามสุดท้ายสามหมุนสุดท้ายเพื่อนโอ้โหคูณยี่สิบโอ้โหดูดิ เพื่อนดูดิโอ้โห ยังได้สิบแปดอยู่เลย ยังได้สิบแปดอยู่เลย โอ้โหคูณยี่สิบแปดแล้วนะ คูณยี่สิบแปดอืมไม่จ่ายว่ะ ไม่จ่ายสิบแปดจุดสี่ศูนย์เพื่อน love ดูดิ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยี่แตกยากแตกเย็นใช่ไหม แต่พูดถึงมันก็เป็นกำไรอยู่ใช่ไหมเราพาทุนมาหนึ่งร้อยเราพาทุนมาร้อยเดียวเองอ่ะ ผมว่าปั่นข้างนอกน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวลองดูนะ ได้อยู่โบ๊ะไหมโบ๊ะได้อยู่คูณสองเป็นแปดไป มันต้องอย่างนั้นดิเออ เออโอ้โหดอกนี้ scatter ว่าไงขาดสองเพื่อน ขาดหนึ่ง โอ้ ขอข้ามมัน bet สิบเลยได้ไหมขอข้ามมัน bet สิบเลยได้ไหม ได้อยู่นะเพื่อน โอ้ยลูกเอมาต่อเนื่องเลยคูณหกแล้วนะโบ๊ะเป็นสิบสี่มา ได้อยู่ลูกเจขอลูกเคช่องสามเพื่อน love อือ ขอข้ามเป็น bet สิบเลยแล้วกันเนี่ย ไม่มาง่ายเหรอโบ๊ะไม่หมดใช่ไหมไม่หยุดไม่แผ่วดอกนี้ว่าไง วายเชื่อมโอ้โหร้อยยี่สิบหก โอ้โหลูกนี้เล่น bet สิบตั้งนานแล้วไปหกสิบต่อเนื่องว่าไงวายเชื่อมสองตัวเพื่อนโบ๊ะ ป้าบห้อยสิบสองขอลูกสิบมาได้อยู่ scatter คันหนึ่ง scatter คันหนึ่ง ปึงปังมาปึงปังมาโป๊ะ โอ้ยลูกคิวได้อยู่เพื่อนโบ๊ะไปสี่สิบแปด อือ scatter มาปึงปังมาปึงปังมาเป็นไหมโอ้ยไม่มาสองร้อยห้าสิบสอง scatter ไม่มาว่ะเพื่อน โอ้ หืมโอ้ยได้อยู่อุ้ยอุ้ยแมวแมวมาหลายตัวเพื่อนบล็อกคูณสิบปากไปสามร้อยยี่สิบห้า โอ้โหดอกนี้ว่ายังไงโอเคทุนหนึ่งร้อยใช่ไหม โอเคน่าจะพอแล้วทุกคนนะถือว่าบวกมาแล้วทุกคนนะทุนหนึ่งร้อยใช่ไหมเราบวกมาแปดร้อยห้าสิบเจ็ดทุกคนนะโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะช่วงเวลา lucky time รอบนี้ทุกคนนะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันเลยนะจ๊ะโอเคพอก่อนบ๊ายบายจุ๊บ